กูรูชี้คล็อปไม่สนใจโอบาเมยองส่งสัญญาณเตือน chelsea ที่พร้อมจะเซ็นร่วมทีมนะ หรือเขาอยากจะมา Liverpool มอยยันนูเยสปัดซบเวสต์แฮมในครั้งนี้ นูเยสกระซวกได้เวลาเอเลียสส่องไลน์อัพ Liverpool บูพาเลตในช่วงค่ำคืนวันนี้ เจเกนคล็อปพูดถึงพัฒนาการของลุยดิอาสและก็ศักยภาพในการทำประตูของเขา
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางโทนี่คาสคาริโนอดีตกองหน้าของทาง chelsea ออกมาเตือนทีมเก่าของตนหลังจากที่มีข่าวเตรียมจะดึงไปแอร์เอเมริกโอบาเมยองกลับมาค้าแข้งในถิ่นพรีเมียร์ลีกอีกครั้งตามการรายงานจากทางทอล์กสปอร์ตโดยศูนย์หน้าทีมชาติกาบองย้ายออกจากทางอาร์เซนอลไปยังบาร์เซโลนาแบบไม่มีค่าตัวเมื่อช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาและกลับมาตกเป็นข่าวกับทีมของโทมัสทูเคิลในตลาดซัมเมอร์นี้เป็นที่รู้กันดีนะว่าทั้งทูเคิลและก็โอบาเคยร่วมงานกันสมัยที่อยู่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งทั้งคู่มีความคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามทางคาสคาริโนตั้งข้อสงสัยและก็สังเกตนะว่าเพราะเหตุใดแข้งวัยสามสิบปีรายนี้จึงไม่เคยมีข่าวกับทางเจเกนคล็อปกุนซือ Liverpool ซึ่งเป็นผู้ปลุกปั้นเขาเมื่อครั้งที่อยู่บุนเดสลีกาเลยแม้แต่ครั้งเดียว เขาเป็นตัวจบสกอร์ชั้นยอดและก็เป็นนักฟุตบอลที่น่าทึ่งนะแต่สิ่งเดียวที่ผมรู้สึกกังวลก็คือเจเกนคล็อปไม่เคยเรียกใช้บริการอีกเลยเขาเคยทำงานกับทางโอบาเมยองที่ดอร์ทมุนด์แต่เจเกนคล็อปไม่เคยแม้แต่สนใจเขาเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตอนอยู่กับทางคล็อปแต่ไม่เคยคิดจะดึงมาร่วมทีมซึ่งนั่นมันกำลังบอกอะไรบางอย่างกับคุณคาสคาริโนคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ งานนี้ทำเอา Liverpool และก็แมนเชสเตอร์ซิตี้มีลุ้นกันขึ้นมาเลยทีเดียวเพราะล่าสุดทางเดวิดมอยกุนซือเวสต์แฮมคอนเฟิร์มว่ามาติอุส นูเนสมิดฟิลด์เนื้อหอมสปอร์ติ้งลิสบอนไม่มีความสนใจที่จะย้ายไปร่วมทัพขุนค้อน โดยเดวิดมอยผู้จัดการทีมเวสต์แฮมยืนยันว่าสโมสรตนได้มีการยื่นข้อเสนอไปทาบทามซื้อตัวมาเตอุส นูเยสกองกลางตัวเก่งของสปอร์ติ้งลิสบอนแต่นักเตะนั้นปฏิเสธที่จะย้ายถิ่นลอนดอนสเตเดียมในครั้งนี้ โดยเวลานี้ดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสวัย ยี่สิบสาม ปีกำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรดังในอังกฤษซึ่งนอกจากเวสต์แฮมแล้วเจ้าตัวยังมีข่าวเกี่ยวโยงกับทาง Liverpool แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ด้วยเช่นเดียวกันนะ เราได้ยื่นข้อเสนอซื้อนูเนสแต่เขาเลือกที่จะไม่ย้ายมาอดีตกุนซือแมนยูวัย ห้าสิบเก้า ปีรายนี้ได้กล่าวกับทางจีอาร์เนติกโดยสื่อดังเมืองผู้ดีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยเวสต์แฮมมีโปรแกรมบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะฮะทางนี้นูเนสถือเป็นกำลังสำคัญของสปอร์ติ้งลิสบอนโดยรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเจ้าตัวลงเล่นกับทางต้นสังกัดรวมแล้วทุกรายการถึง ห้าสิบ นัดทำไปได้ถึง สี่ ประตูในครั้งนี้ เจอร์เก้นคล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool จะนำทัพหงแดงเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ในค่ำคืนวันนี้เวลาตีสองนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยโดยเกมนี้นะฮะคล็อปป์จะหมดสิทธิ์ใช้งานนักเตะหลายรายที่บาดเจ็บทั้งทางจิโก้อัลคันตรา อิบราฮิมาโกนาเต้ เคอร์ติสโจน อเล็กออกเล็กเชมเบเรน และก็ติโก้โชตาขณะที่โจเอลมาติฟปราการหลังคนเก่งก็ต้องรอเช็คความฟิตหลังบาดเจ็บโคนขาหนีบในครั้งนี้ โดยสำหรับ สิบเอ็ด นักเตะตัวจริง Liverpool ในเกมพบกับทางคริสตัลพาเลซนั้นคาดกันว่าจะมีไลน์อัพดังต่อไปนี้เริ่มจากผู้รักษาประตูก็จะเป็นอลิสันเบเกอร์โดยกันนี้อลิสันเบเกอร์ในทวารมือหนึ่งกลับมาฟิตสมบูรณ์แบบเต็มที่แล้วและจะได้เป็นมือหนึ่งต่อไปโดยมีอาเดรียนรับบทสำรองหลังคีวินเคเดเฮอร์ยังไม่หายเจ็บ ต่อมาก็จะเป็นกองหลังเทนนิสเดอร์อาโนโจโกเมสเฟอร์จิฟันไดและแอนดี้โรเบอร์สัน โดยทางเทนอลิสเดอร์อาโนนะฮะจะลงประจำการทำแบ็คขวาส่วนฝั่งซ้ายเป็นหน้าที่ของแอนดี้โรเบอร์สันเหมือนเดิมขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กเฟอร์จิฟันไดจะเล่นร่วมกับทางโจโกเมสซึ่งหากมาติปหายกลับมาไม่ทันก็คงจะเป็นเขา ต่อมากองกลางก็จะเป็นฟาบินโญ จอร์แดนฮันเดอร์สันและก็แฮร์วี่เอเรียส โดยฟาบินโญจะยืนตำแหน่งที่ตัวรับคอยตัดเกมอยู่ข้างหลังจอร์แดนฮันเดอร์สันกับฮาวิเอเรียสที่น่าจะลงเล่นแทนชิเอโก้ซึ่งต้องพักราวหนึ่งเดือนเลยทีเดียว และสุดท้ายตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็น Mohamed Salah ดาวินนูเยสและก็ลุยดิอาส ซึ่งทางโรเบโตฟิมิโนได้โอกาสลงตัวจริงทั้งเกมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมคอมมูนิตี้ชิลด์และนัดเปิดสนามที่ออกไปเสมอฟูลแลมสองต่อสองแต่ผลงานกับทางเจ้าสัวน้อยไม่ดีนักทำให้น่าจะถึงเวลาแล้วที่ดาวินนูเยสได้เป็นตัวจริงหลังลงมาเป็นตัวสำรองและก็ทำประตูได้ทั้งสองนัด ขณะที่ทางโบซาร่ายืนฝั่งขวาส่วนลุยดิอาสคอยลากเลื้อยด้านซ้ายเหมือนเดิมหลังโชต้ายังไม่หายจากการบาดเจ็บที่เอ็นหลังหัวเข่าในครั้งนี้ เจอร์เก้นคล็อปนะฮะเชื่อว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นก่อนที่หลุยส์ดิอาซจะค้นพบฟอร์มการทำประตูอย่างต่อเนื่องให้กับทาง Liverpool โดยส่วนหน้าชาวโคลัมเบียมีโอกาสใกล้เคียงที่จะทำประตูหลายต่อหลายครั้งระหว่างเกมเปิดฤดูกาลที่เสมอกับทางฟูลแลมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมารวมไปถึงการยิงไปชนคานด้วยและความพยายามอันโดดเด่นของเขาในการแถลงข่าวก่อนเกมกับทางคริสตัลพาเลซส่วนที่สองคล็อปได้อธิบายว่าระดับของดิอาซ กับการจัดการทีมและก็สไตล์การเล่นได้เติบโตขึ้นมาด้วยการมีพรีซีซั่นเต็มรูปแบบในครั้งนี้ คำถามต่อมาพูดถึงว่าผลผลิตสุดท้ายคือบางสิ่งที่เขากำลังทำงานร่วมกับดิอาชนะ โดยเขาก็ได้บอกว่าไม่ใช่กับแค่เฉพาะบรุยนะเราไม่ได้ตัดเขาออกไปเพราะอีกสองคนทำประตูได้และคุณทำไม่ได้มานี่สิผมจะแสดงให้คุณได้เห็นนะว่าเป็นยังไง มันไม่จำเป็นเลย มันไม่ได้เป็นปัญหาด้วยซ้ำไป มันเป็นแค่ช่วงเวลาเท่านั้น แต่แน่ละเราจัดการตอนจบ และนั่นช่วยให้เขาเหมือนที่มันช่วยคนอื่นๆได้ เราได้คุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ เมื่อซาดิโอจากไป ทุกคนก็แบบว่าคุณจะเล่นได้ยังไง โดยไม่มีซาดิโอมาเน่ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนของธันวาคม ทุกคนคิดว่าเมื่อไหร่ก็ตาม เขาจะทำประตูถัดไปได้ แต่เขาลงเล่นตัวจริงตลอดเวลา อะไรต่างๆเหล่านี้ คุณแค่ปล่อยมันไป คุณเห็นสถานการณ์ที่เขามีแล้ว เหมือนเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันแค่โชคร้ายเท่านั้น มันเป็นแบบนั้นแหละครับ เขามีช่วงเวลาที่ถูกบล็อกมาแล้ว สองถึงสาม ครั้ง แต่เขาอยู่ในสภาพที่ดีจริงๆ เขาดูดีเป็นอย่างมาก และนั่นสำคัญยิ่งกว่าสำหรับผม ที่เขาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ไม่ใช่ว่าผมบอกเขาหลังเกมนะว่านายควรทำประตูที่นี่หรือที่นั่น เด็กๆนั้นรู้ดีอยู่แล้ว ในจังหวะที่มันเกิดขึ้นจริง ดังนั้นนั่นเป็นกระบวนการตามปกติในครั้งนี้ คำถามต่อมา พูดถึงว่าเขาเฝ้าดูดิอาซฐานะนักเตะคนหนึ่งที่สามารถทำ สิบถึงสิบห้า ประตูได้ในหนึ่งฤดูกาล เดี๋ยวเขาจะบอกว่าแน่นอนว่านั่นคือคุณภาพของเขา แต่ในท้ายที่สุดแล้วเราจำเป็นจะต้องรอดู แต่แน่นอนนะว่ามันคือศักยภาพของเขาใช่แล้วในเวลานี้ คำถามต่อมา พูดถึงว่าดิอาซเรียนรู้มากขึ้นเกี่ยวกับระเบียบวินัยของทีมใช่ไหม เดี๋ยวเขาก็จะบอกว่ามันก็แค่แตกต่างกันนิดหน่อย เขาพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนด้วยความเข้าใจในสิ่งที่เรานั้นกำลังทำอยู่ อะไรต่างๆเหล่านี้ แต่นั่นนำไปสู่สถานการณ์ที่แปลกด้วย เพราะเราต้องการความยืดหยุ่นทางปีก อะไรต่างๆแบบนี้ และนั่นหมายความว่าเขาต้องตัดเข้าไปข้างในมากยิ่งขึ้น แต่แล้วคุณก็ตระหนักดีนะว่าสำหรับเขามันคงจะดี ถ้าเขาขยับออกข้างให้มากขึ้นหน่อย อะไรแบบนี้ ซึ่งเราเคยชินกับมัน มันจะช่วยเราได้ โชคร้าย มันเป็นแบบนี้อยู่เสมอ กระบวนการการเรียนรู้มันไม่ค่อยจะสำเร็จในชั่วข้ามคืน และสิ่งถัดไปก็คือมันเป็นพรีซีซั่นของพวกเขากับเรา และพวกเขาทั้งหมดด้วย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันยากลำบากแค่ไหน เป็นคำที่ถูกต้องนะ แต่พวกเขาทั้งหมดนั้นรู้สึกถึงมัน รู้สึกถึงพรีซีซั่น และเมื่อเขามาถึง เขาต้องลงเล่นในรายการแบบเต็มๆ แต่เขาจะได้ประโยชน์จากช่วงพรีซีซั่นแบบเต็มๆ อย่างเห็นได้ชัดเจน เพราะเขาไม่ได้ต้องไปรับใช้ชาติในช่วงซัมเมอร์นี้ดังนั้นเขาได้เริ่มต้นวันแรกกับเรา สามารถทำทุกๆ section ได้เลยนะ นับจากนั้น นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และทั้งหมดที่เหลืออยู่จะตามมาอย่างแน่นอน ปัญหาคือเรานั่งอยู่ที่นี่ และพูดถึงสองเกม หรืออะไรก็ตามแต่ ไม่ได้ทำประตูหรืออะไรต่างๆมากมายเหล่านี้ แต่แน่นอนว่ามันใช่แหละครับ ในระยะยาวไม่ใช่ปัญหาเลย มันเกี่ยวกับการเตรียมตัว ต่อสู้กันก้าวผ่านช่วงเวลานี้เหมือนเดิม เหมือนตอนที่ในเกมแรก และเกมที่สองมันจะไม่ง่าย มันเป็นเกมในบ้าน มันน่ามหัศจรรย์ใจนะ แทบรอไม่ไหวแล้วจริงๆ ยังไงก็ตาม มันเป็นคืนวันจันทร์ที่ยอดเยี่ยม ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วเป็นบวก และตอนนี้เราต้องออกไป เขามีคุณภาพและก็ศักยภาพอย่างที่เห็นได้ชัดเจน ถ้าคุณสามารถวิ่งได้เป็นไมล์เป็นกิโลเมตร หรืออะไรก็ตามที ด้วยขาของคุณในระหว่าง pre-season นั่นจะช่วยคุณในระยะยาว นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่เรานั้นไม่ได้อยู่ในระยะยาวนะ เราอยู่ในช่วงเวลานี้ และนั่นคือเหตุผลที่ผมคิดกับเขาแน่นอน แค่ประตูเดียวเราจะไปต่อจากจุดนั้นทันที และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ